ฮอตไลน์สายสุขภาพ
นักวิทยาศาสตร์ไทยทำสำเร็จจากภูมิคุ้มกันบำบัดพัฒนาสู่การย้อนวัยระดับโครโมโซม
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับของคนไทยและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดนะคะมาจากผลงานวิจัยเก่าๆจนณวันนี้เขามีผลงานวิจัยใหม่ที่ชื่อว่านวัตกรรมวัฒนชีวาเดี๋ยวช่วงท้ายจะมาเฉลยนะคะว่านวัตกรรมนี้มีข้อดีอย่างไรและทำไมเราถึงสามารถจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและย้อนวัยไปจนถึงนาทีสุดท้ายของชีวิตพูดคุยกับนักวิจัยท่านนี้ค่ะหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับไม่ได้เจอกันนาน <laughs> ครับ
ไม่เจอนานมากเป็นปี ตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจารย์กลับมาคราวนี้อาจารย์ก็คงจะอายุมากขึ้นอยู่แล้วนะคะน่าจะแก่มากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีอ้วนขึ้นด้วยนะคะแต่คุณผู้ชมคะอาจารย์ยังเหมือนเดิมคือเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะคือสมกับการเป็นนักวิจัยเรื่องของนวัตกรรมการชะลอวัยทีเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยนะคะว่าทำยังไงให้อาจารย์ได้พูดถึงก่อนหน้านี้ผลงานที่อาจารย์ได้ทำแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกด้วยนะคะเป็นที่ยอมรับในบ้านเราและต่างประเทศก็คือภูมิคุ้มกันบำบัดที่ช่วยคุณภาพชีวิตของคนที่มีเนื้อร้าย
ครับ ครับ
หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องดีขึ้น
ครับ
เป็นยังไงคะเรื่องนี้
มันเป็นงานวิจัยที่ผมทำต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 44 ปีเราร่วมกับคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ล่าสุดก็มีคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลเข้ามาร่วมด้วยจากการที่เราทำงานวิจัยในเรื่องมังคุดในที่สุดเราก็มีการพัฒนาสูตรที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งพัฒนามาจากสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
ค่ะ
ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับแล้วเราก็มีการยืนยันประสิทธิภาพของสูตรที่เป็นสูตรเสริมฤทธิ์เนี่ยในการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับโดยพิสูจน์ด้วยศูนย์วิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน TH1 TH17 200% และ 500% ในเวลา 15 วันเพียงใช้ 4 แคปซูลต่อวัน
15 วันสามารถกระตุ้นได้
200% และ 500% เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันที่สำคัญมาก2ตัวนั้นแล้วจากตรงนี้ครับไอ้เม็ดเลือดขาว2ตัวนี้มันก็ทำต่อเนื่องไปมันจะมีหน้าที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเม็ดหนึ่งซึ่งผมตั้งชื่อว่าเซลล์ทีพิฆาตเพราะตอนที่ทำงานเนี่ยไม่มีใครรู้จักแต่จริงๆภาษาอังกฤษก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
killer T cell
ค่ะ
ซึ่งคุณหน่อยคงจะรู้จักแหละ killer T cell
Killer T Cell หรือเซลล์ทีพิฆาตที่อาจารย์เป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
ครับครับ ครับ แล้วก็อยู่ใน Google ถ้าเปิด killer T cell ก็จะเจอเรานะครับ
ค่ะ
ใน killer T cell เนี่ยมันก็จะถูกกระตุ้นด้วยเม็ดเลือดขาว2เม็ดนี้เพื่อไปทำหน้าที่จัดการกับปัญหาที่เข้าสู่ร่างกายของเรา
ค่ะ
ทีนี้ killer T cell คืออะไรนะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถวัด
ค่ะ
killer T cell ได้ว่ามันมากขึ้นน้อยลงไงเจาะเลือดออกมาแล้วก็วัด CD8 รู้ได้ทันทีนะครับ ทีนี้คำว่า killer T cell ปัจจุบันคนก็รู้จัก แต่เซลล์ที่พิฆาตคือภาษาไทยที่ผมตั้งชื่อมา
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเซลล์ killer T cell มีหน้าที่อย่างไร ขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง จะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด ในภาพจำลองที่แสดงเห็นการทำงานเซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด นอกจากนี้ ด้วยกลไกเดียวกัน เซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือ superbug ทุกชนิดได้ด้วย
ค่ะแล้วก็นี่เป็นคลิปที่อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆ
อย่างกรณีที่เห็นเนี่ยก็เป็นกรณีของเซลล์เนื้อร้าย หรือเซลล์ที่ติดเชื้อก็เช่นกัน
ค่ะ
การทำหน้าที่ตรงนี้มันปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ซึ่งตรงนี้เองเราก็ได้มีการใช้นวัตกรรมเนี่ยดูแลผู้ติดเชื้อดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับ
ค่ะ
จำนวนมากทีเดียว ระยะ 10 กว่าปีที่ผ่านมาหลายพันราย
คุณภาพชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กลับคืนสู่สภาพปกตินะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่า 100% นะ
ค่ะ
ว่าหาคนที่มัน ช่วยไม่ได้แล้วระยะสุดท้ายมาจริงๆเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันหลายวิธีแต่คนที่เข้ามาต้นๆเนี่ยเราจัดการได้ปัญหาได้ง่ายง่ายมากนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เราได้รางวัลนวัตกรรมดีเด่น จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในขณะเดียวกันครับคนที่ดูแลสุขภาพจากปัญหาแก้ไขปัญหาจากมะเร็งเนี่ยผิวเขาสวยหน้าเขาใสเอ๊ะสุขภาพเขาแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่มีร่องรอยของการเป็นโรคร้ายมาก่อนเลย
ค่ะ
ทำให้ติดใจสงสัยมานานนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนานวัตกรรมเดียวกันเนี่ยคล้ายๆกันให้ไปดูแลผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
HIV นะครับเราทำให้คนที่ติดเชื้อ HIV ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อเนื่อง 6 เดือน ก็ตรวจไม่พบเชื้อ รายที่นานที่สุดเป็นเวลา 8 ปีแล้ว
ไม่
เป็นครั้งแรกของโลก
ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะครับเราดูด้วยวิธีการ 108 เราก็ตรวจไม่พบเชื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราทำอย่างนี้ในกลุ่มที่ไม่เคยใช้ยาต้าน ในขณะเดียวกันกลุ่มที่เคยใช้ยาต้านมานะแล้วก็ไม่สามารถใช้ยาต้านต่อเนื่องได้เพราะมีผลข้างเคียงเยอะมาก
ค่ะ
เขาต้องการหยุดยาต้านแต่หยุดไม่ได้พอหยุดปุ๊บ HIV มันจะกลับมาอย่างรวดเร็ว
อาจารย์จากในภาพเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าผิวพรรณที่บอกว่าเป็นตุ่มๆเป็นจุดๆนี่คือจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วภาพที่เห็นเปรียบเทียบหลังจากนั้นก็คือหลังจากที่ใช้นวัตกรรมแล้ว
ใน ไม่กี่วัน นะฮะไอ้ความบกพร่องทั้งหลายแหละ
ค่ะ
ผิวไอ้ปัญหาทั้งหลายหายไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่ติดใจเราตลอดเวลาก็คือเอ๊ะทำไมผิวพรรณก็ดีขึ้นเรามาดูนะครับคืออันนี้เป็นการที่เราติดตามผู้บริโภคอยู่15 ปี
ค่ะ
นะแล้วเกิดข้อสงสัยตรงนั้นนะครับ
ไปดูภาพพร้อมๆกันนะคะ
ดูภาพตรงนี้นะครับนี่คือก่อนใช้นะครับ
ค่ะ
หลังใช้ก็โอเค อาการผิดปกติมันหายไปแต่ภาพที่เห็นคือสภาพผิวที่ดีมากนี่ภาพหนึ่ง
เหมือนผิวของคนละคนกันค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับนี่ก็ผิวคนที่แพ้ยานะครับ
ค่ะ
แล้วพอใช้นวัตกรรมของเราผิวพรรณสวยงามมากไออาการผื่นนั้นหายไป
ค่ะ
แต่ผิวมันสวยงามมากจนกระทั่งสงสัยจริงๆรายนี้ ภาพเนี้ยหลายคนเห็นแล้วเอ๊ะ มันเหมือนกับอะไรที่เรากำลังหวั่นกลัวหรือเปล่า
ค่ะ
นะ ก็ปรากฏว่าระยะเวลาไม่นาน
ค่ะ
สัปดาห์2สัปดาห์มันก็หายไปสภาพกลายเป็นอย่างนี้ครับผิวที่เห็นนะครับ
ตุ่มๆแดงๆนี่หายไปหมดเลยนะคะอาจารย์
หายหมดเลยนะครับสภาพที่เนียนเนียนมากนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันทำให้นี่อีกภาพหนึ่งนะครับ
ไม่ได้แต่งภาพด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่แต่งเลยนะเอาอย่างนั้นเลยถ่ายสดๆนะครับนี่จริงๆต้องบอกว่าภาพเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริโภคเขาส่งมาเอง
เขาส่งให้เราดูเอง
ส่งให้เราดูเองครับ อันนี้คือสภาพก่อนใช้แล้วก็หลังใช้สภาพเนียนมากครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราสงสัยนะครับว่า มันมีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์หรือเปล่า
นักวิจัยก็ยังสงสัยเหรอคะเห็นผลที่
ก็มันต้องสงสัยอ่ะคือมันเป็นไปได้ยังไงผิวพรรณเขาสวยขนาดนี้
ส่งมา ค่ะ
แล้วก็ร่องรอยของการเป็นโรคร้ายเนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ
นะทุกคนแข็งแรง
ค่ะ
มันก็เกิดความเข้าใจว่าส่งไปทำอะไรกับโครโมโซมนะ
แล้วนักวิจัยต่อยอดยังไงต่อคะ
ครับก็เกิดความรู้ขึ้นมาเราก็เอาความรู้จาก รางวัลโนเบลนะครับเมื่อ14 ปีที่แล้วที่บอกว่ามันมีการย้อนวัยได้ถ้าเราสามารถซ่อมสร้างเทโลเมียร์คือส่วนปลายของโครโมโซมเพราะฉะนั้นเราก็มีการยืนยันว่า มันมีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์หรือเปล่า ก็พบว่ามันเป็นเช่นนั้นจริง เราจึงได้มีการพัฒนาสูตรใหม่
ค่ะ
สูตรที่ดีขึ้นในการเสริมสร้างเทโลเมียร์
ค่ะ
ก็เกิดเป็นนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุแล้วครับตอนนี้นะครับหรือคนที่กลัวที่จะชราเร็วนะครับก็เป็นการระงับการชราแล้วก็ย้อนวัยด้วยนะครับ
ค่ะ อืม นี่แหละค่ะ
ก็เกิดเป็นนวัตกรรมที่เราตั้งชื่อว่าวัฒนชีวา